นี่คือหลวงพ่อโอภาสีนะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ตอนนี้ผมก็จะจับมาที่แบบ ตำหนิในเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นองค์ที่ที่สองนะครับครูบาอาจารย์ผมจะถ่ายทั้งหมดที่ จะถ่ายก็คงจะ หกองค์นะครับ หกองค์หรือจะมากกว่านั้นเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมจะถ่ายเป็น แบบให้ท่านได้ศึกษาไว้สักหกองค์นะครับหกองค์หรือจะเจ็ดองค์แปดองค์ก็แล้วแต่แต่ผมจะจับ ไปที่ตำหนิ นะครับ ตำหนิจุดเดียวคือหลวงพ่อ โอภาสีเนี่ยเราจะจับไปที่ จุดเดียวนะครับของรุ่นแรกปีสองสี่เก้าห้านะครับ นะครับอาจารย์ จับไปที่ตำหนิก่อนนะครับตำหนิของหลวงพ่อโอภาสีก็ตรงที่ขอบนี่นะครับครูอาจารย์ ครับ เนี่ย ตรงที่ขอบเหรียญเลยนะครับจับมาที่ที่ขอบเหรียญจะมีแบบ ติดที่ผมจะถ่ายให้ดูนี้ หกองค์นี้ติดทุกองค์นะครับครูอาจารย์เนี่ยตรงขอบเหรียญเนี่ยครับเส้นนี้ครับเส้นเล็กๆเนี่ย หลวงพ่อโอภาสีตรงขอบเหรียญนะครับให้จับมาที่ขอบเหรียญ นะครับ เส้นแบบตำหนิที่ปีนปีนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงขอบเหรียญเนี่ย ของหลวงพ่อเนี่ย นะครับเนี่ย ตำหนิขอบเหรียญตรงเนี้ย เนี่ยตำหนิตรงเนี้ย จะติดทุกเหรียญนะครับครูบาอาจารย์ตำหนิตรงนี้นะครับ ตำหนิแบบเอ่อเส้นแบบ น่าจะเป็นการผิดพลาดของ ของที่แบบ ของการแกะบล็อกนะครับแต่พูดง่ายๆก็คือน่าจะผิดพลาดของการแกะบล็อกนั่นเองนะครับเห็นไหมครับครูอาจารย์เนี่ยเส้นเนี่ย เนี่ยเส้นเส้นนี้เนี่ย เส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่แบบว่า ติดทุกเหรียญที่ผมจะถ่ายให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากันก็คือ หลวงพ่อโอภาสีเรานะครับ ของกทมเรา ครับเนี่ยเส้นนี้เนี่ยเส้นนี้ ติดทุกเหรียญนะครับครูบาอาจารย์คือว่าเป็นจุดเป็นจุดตายที่จะให้ผมชี้ก็คือผมจะชี้มาที่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ส่วนหน้าตาหลวงพ่อก็เราก็ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ เนี่ยนะครับให้ให้ให้จับเส้นนี้ไว้ให้ดีนี่คือโอ้พ่อพ่อใส่สีจุดเป็นจุดตายเลยนะครับ แล้วก็หกเหรียญที่ผมจะถ่ายนี่จะติดทุกเหรียญนะครับ ครับเพราะความคมความชัดบางทีก็ไม่ได้ยึดเป็นตำหนิแน่นอนได้นะครับครูบาอาจารย์เพราะพระทุกวันนี้เทคโนโลยีเขาค่อนข้างออกจะสูง นะครับเราสามารถที่จะทำให้แบบ คมกว่า หรือว่าดีกว่าชัดกว่าบล็อกเดิมได้นะครับครูบาอาจารย์แต่จุดหลักก็คือ จับไปที่หน้าตาหลวงพ่อแล้วก็ตำหนิ บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อย ได้จับที่ตำหนินะครับแต่ตอนนี้ผมก็มาเล่นตำหนิกับเขาบ้าง เพราะว่าเผื่อจะได้ให้ความรู้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสนใจตำหนินะครับส่วนหน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ฟันทั้งหมดจะสี่ซี่นะครับติดชัดเจนนะครับ แบบบางเหรียญเนี่ยติดชัดเจนมากไม่ใช่สามสี่ซี่ฟันหลวงพ่อสี่ซี่นะครับ ติดทุกเหรียญนะครับแล้วก็ชัดเจนหน้าตาหลวงพ่อก็ กลมบล็อกเลยนะครับตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อโอภาสีนะครับกทมเรานะครับ ก็ให้ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน จุดแรกก็คือตำหนินะครับตำหนิในหลวงพ่อส่วนปากของหลวงพ่อก็ดูนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยครับฟัน ฟันในปากเนี่ยที่ติดชัดๆก็คือสี่ซี่นะครับไม่ใช่สามซี่ ครับนี่ก็คือฟันของหลวงพ่อส่วนปากของหลวงพ่อ นะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ส่วนมากพ่อแม่ครูบาอาจารย์สู่อยู่ส่วนไหนบ้างผมก็ไม่รู้นี่คือรุ่นหนึ่งปีสองสี่เก้าห้าหลวงพ่อโอภาสีสำนักอาสมบางมดเรานะครับครูบาอาจารย์ ก็ <coughs> อย่าลืมนะครับครู <coughs> ครูบาอาจารย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนะครับนี่หลวงพ่อโอภาสีนะครับ สำนักอาสมบางมดนะครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับ